สวัสดีค่ะทุกคน แอนและก็ครอบครัวนะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยว Basket Boat Coconut Island นะคะ อยู่ที่เมืองฮอยอันประเทศเวียดนามค่ะ อันนี้คนไทยเขาก็จะเรียกกันว่าเรือกระด้งนะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งไฮไลท์นะคะ ถ้ามาที่เมืองฮอยอันนะคะ ห้ามพลาดค่ะ แล้วก็มาถึงทั้งทีนะคะ เสียค่าตั๋วเครื่องบินมาแล้วก็ต้องมาสักหน่อยค่ะ น้องผู้ชายเสื้อแดงนี่นะคะ ทุกคนเป็นไกด์แล้วก็คนขับรถของพวกเราค่ะในทริปนี้ เรือลำหนึ่งนะคะ พวกเราก็ขึ้นกันหมดเลยค่ะ ทั้งครอบครัวเราสี่คนนะคะ ทุกคน เราก็จะต้องพายเรือออกจากคลองตรงนี้ก่อนนะคะ ถึงจะเป็นแม่น้ำใหญ่ค่ะ นั่งเรือมาได้สักพักนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีกิจกรรมแรกให้พวกเราทำนั่นก็คือการตกปูค่ะ ปูที่นี่เยอะมากเลยค่ะ รอบแรกนะคะก็จะเป็นพี่ที่พายเรือนะคะ แกก็โชว์ให้พวกเราดูกันก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ปล่อยปูไปนะคะ แล้วก็ป๊าป๊าก็อยากจะลองบ้างค่ะ ตอนแรกให้น้องซันร่าลองนะคะ น้องซันร่าบอกกลัวค่ะ กลัวตกน้ำนะคะโน่นป๊าป๊าก็พยายามหลายรอบมากเลยนะคะ ทุกคน แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จ้า เรือกระด้งที่นี่นะคะ มีหลายเจ้ามากเลยค่ะ คือถ้าขับรถมานะคะ ก็จะมีป้ายของร้านแต่ละร้านเรียงรายกันเลยนะคะ ทุกคน น้องไกด์ของเรานะคะ ก็พาเราเนี่ยเข้าไปบริษัทที่ลึกหน่อยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากว่าเขาจะพายออกมากว่าจะมาถึงเวิ้งแบบนี้นะคะ ทุกคนใช้เวลานานค่ะ เราก็จะได้ขี่นานๆหน่อยค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่าขึ้นเรือกระด้งก็ราคาไม่ต่างกันมากค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนดองถึง หนึ่งแสนห้าดองนะคะ หนึ่งแสนดองนี่ก็คิดเป็นเงินไทยคิดแบบคร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะที่อายุต่ำกว่า หก ปีลงมานะคะ ทุกคน เอ่อ ก็จะจ่ายครึ่งราคาค่ะ ที่นี่ก็จะดีหน่อยนะคะ ทุกคนเขาก็จะพาเราไปดูโชว์ค่ะ นี่คือจุดไฮไลท์ที่ทุกคนมาแล้วห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคน นั่นก็คือการโชว์พายเรือหมุนรอบเรือแบบนี้เลยค่ะ ถูกใจนักท่องเที่ยวมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากจะลองหมุนแบบนี้นะคะ ก็แค่เอาทิปให้พี่คนพายเรือค่ะ เขาก็จะพาหมุนแบบนี้แหละค่ะ นับถือคนที่พายเรือนะคะ โอ้โห แม่งแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะทุกคน ไม่มีเวียนหัวด้วยนะคะ มาแล้วก็ต้องให้คุ้มนะคะ ก็ต้องลองกันสักหน่อยนะคะทุกคน นี่จะบอกให้นะคะว่าเขามีแบบลำโพงแบบนี้แหละค่ะ นี่ เพลงคือเสียงดังมากค่ะ รำของแอนก็อยากหมุนบ้างค่ะ อ่ะ เริ่มหมุนแล้วค่ะ แต่คือลูกไม่เอาค่ะทุกค น คือเราเดินทางกันมาจากบานาฮิลนะคะ ตอนเที่ยงใช่ไหมคะทุกคนแล้วเราก็ไปแวะที่ Marble Mountain นะคะ เสร็จจาก Marble Mountain เราก็มากันที่เรือกระด้งที่นี่ค่ะ โดยที่เด็กๆนั้นยังไม่ได้ทานข้าวไม่ได้ทานอะไรเลยค่ะ นอกจากขนมที่แม่พกมาแล้วก็กินบนรถค่ะ ด้วยความที่ลูกนั้นก็ไม่เอาอะไรแล้วจ้ะ คือร้องอย่างเดียว เราก็เลยบอกคนขับเรือว่ากลับเถอะค่ะ
Titta, det kan man åka med på flottorna. Det blir högt vatten.
พอบอกว่าเรากลับแล้วนะคะลูก เราจะไปนอนโรงแรมกันแล้ว จ้ะ
Titta där, går inte att köra in.
เด็กๆก็ใจเย็นลงนะคะ ก็เริ่มที่จะมองดูวิวแล้วค่ะอ่ะ แอนก็เอาวิวมาฝากนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งโชว์นะคะ คนพายเรือที่นี่นะคะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยค่ะ คือแข็งแรงมากค่ะทุกคน ตอนนี้ลูกๆก็ใจเย็นลงแล้วค่ะ แอนกับแฟนก็เริ่มรู้สึกดื่มด่ำกับธรรมชาติของที่นี่กันแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ แอนกับลูกๆก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองฮอยอันค่ะ ที่นั่นสวยงามมากนะคะ เป็นเมืองโบราณค่ะ ฝากคลิปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจและก็เป็นกำลังใจให้แอนและก็ครอบครัวด้วยนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามแอนด้วยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ